สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว วิบากกรรมชีวิตติดติดขัดขัด วิธีแก้อย่างง่ายๆ คลิปนี้นะคะมาดูวิธีแก้ แล้วก็ทริคในการเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อให้ชีวิตส่องสว่าง แก้ไขชีวิตที่กำลังติดติดขัดขัดอยู่ค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับใครที่ตอนนี้กำลังประสบพบเจอกับปัญหาที่ชีวิตติดขัด ทำงานหนักแต่ก็ไม่รวยสักทีนะคะ อาจเป็นไปได้ว่าเวลาเราไปทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงผิดวิธีค่ะ ซึ่งน้ำมันตะเกียงนั้นเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงของชีวิตนะคะ มันมีเทคนิคการเติมน้ำมันตะเกียงแบบถูกต้อง เพื่อทำให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุดค่ะ ก่อนอื่นเลยที่ต้องรู้นะคะ การเติมน้ำมันตะเกียงนั้นมีสองแบบค่ะ แบบแรกก็คือการเติมแบบวน จะวนซ้ายหรือขวาได้หมด เหมาะสำหรับคนที่มีชีวิตดีอยู่แล้ว ให้เติมแบบวนได้เลยนะคะ การเติมน้ำมันตะเกียงแบบที่สองก็คือ การเติมแบบตรงๆไม่ต้องวน ถ้าชีวิตต้องวนเวียนเจอแต่เรื่องเดิมๆ หรือความรักที่ไม่หลุดพ้นสักทีหนึ่ง แล้วก็ยังจนแล้วจนอีก ให้เติมน้ำมันตะเกียงตรงๆ เพื่อเป็นการขอพร และตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีในชีวิตออกไป ให้เราได้พบเจอแต่สิ่งที่ดี และได้ไปสู่เป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สำหรับเทคนิคการเติมน้ำมันประจำวันเกิดค่ะ ให้เติมน้ำมันที่วันเกิดของตัวเราไปก่อนเลยครึ่งขวด แล้วก็ค่อยเฉลี่ยเติมของวันต่างๆ หลักการเติมก็คือ การเติมสติปัญญา เติมความคิด เติมสติ เติมเงิน เติมทุกสิ่งอย่างที่ปรารถนาลงไป กรณีที่กำลังเติมน้ำมันตะเกียงแล้วเกิดไฟดับ ไม่ต้องกังวล เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุค่ะ ก็สามารถเติมน้ำมันตะเกียงต่อได้ตามปกติเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือเทคนิคง่ายๆดีๆ ในการแก้วิบากกรรมชีวิตติดๆขัดๆ จากการเติมน้ำมันตะเกียงแค่นั้นเองล่ะค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ